สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งบาทก็ซื้อของได้นะครับ เป็นรายการที่เพื่อนจะมารีวิวนะจ๊ะกับของราคา หนึ่ง บาทที่เพื่อนซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะครับ กับตาข่ายสบู่ราคา หนึ่ง บาทจ้า ก็ใส่ได้ซื้อมานะครับเพราะมันราคา หนึ่ง บาทแล้วครับ ก็ตัวนี้นะครับ เอาพูดตรงๆนะ คุณภาพของตาข่ายดูสิเฮ้ย เทียบกับราคา หนึ่ง บาทแล้ว ดีมากจ้าดีมากดีมากนี่ ตรงนี้นี่มีตรงก้นเนี่ยมันมีอันรองนี้ให้ด้วยนะเฮ้ยถือว่าเป็นงานที่ละเอียดนะครับ เห็นไหมมี ถักรองนี้ให้เราอย่างดีด้วย นะครับ เวลาที่เราใช้สบู่ใช่ไหมก็ นะครับใส่ในนี้แล้วก็ถูถูถูนะครับ แต่เขาบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่ไม่ชอบคือ มันเล็กจ้ามันเล็กพูดตรงๆนะครับ ดูในอันนั้นน่ะ ในในที่มันโฆษณานะครับ ในภาพอ่ะ เหมือนกับอันใหญ่อ่ะไอ้นี่คือสบู่ถูตัวนะจ๊ะเห็นไหมครับ ก้อนขนาดเนี้ยใส่ไปไม่ได้แน่นอนอ่ะพี่อันให้เทียบกับขนาดนะครับ เห็นไหม สบู่ที่พี่อันใช้อยู่เนี่ย ใส่ไปมันจะเต็มจนล้นน่ะแต่นะครับ ถ้าเกิดคุณนะครับ มีสบู่แบบล้างมือเล็กๆนะ มันจะใส่เข้าไปได้พอดีนะครับ ถ้าเกิดใช้สบู่แบบพวกใหญ่ๆอ่ะมันจะ มันจะ ติดตรงนี้พอดีอ่ะมันจะอยู่ข้างบนพอดี หรือถ้าเกิดอันแบบรุ่นที่มันใหญ่มากๆนะมันจะล้นมานิดนึงนะครับ แต่เขาก็มีที่รัดให้ไหมก็มีนะครับ แต่ว่า พอมันรัดกับอันใหญ่ๆแล้วไง มันก็แบบว่ารู้สึกมันตันๆสำหรับอันใหญ่นะครับ ดังนั้นเนี่ยไอเนี่ยเหมาะมากเลยนะครับสำหรับไอเนี่ยแบบอันเล็กๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอันใหญ่เนี้ยอ่ะพี่ให้ดูเนี่ยเห็นไหม แล้วคุณคิดดูถ้าเกิดรัดไปเนี่ย มันจะดู แน่นๆไปหน่อย มันจะดูแน่นๆไปหน่อยนะครับ แต่ว่าถามว่าใส่ได้ไหมล่ะกับอันใหญ่ก็ก็ใส่ได้นะ แต่ว่ามันรัดไปหน่อยนะครับ มันรัดไปหน่อยก็ อ่ะเทียบกับราคาหนึ่งบาทก็ถือให้ผ่านนะครับ เพราะว่าเฮ้ยคุณภาพที่มันเป็นตะข่ายนี้ดีนะดีนะ แล้วก็ยางนี่อะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับแหมแต่ว่าถ้าเกิดมันใหญ่กว่านี้ได้ก็ดีเนาะ มันใหญ่กว่านี้ได้ก็ดีนะครับ โอเคครับเพื่อจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับอ่าใครสนใจเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับ มันราคาหนึ่งบาทนะจ๊ะ แล้วก็ซื้อให้ทันช่วงโปรโมชั่นราคาหนึ่งบาทด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ของราคาหนึ่งบาทอะ อะไรมาประมาณสักสามสี่วันนะครับ ก็กลับไปราคาเดิมนะครับ มันไม่ใช่หนึ่งบาทตลอดนะครับ เมื่อก่อนมันหนึ่งบาทเป็นเดือนเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้มันหนึ่งบาทแป๊บเดียวเองอะก็ซื้อให้ทันด้วยนะจ๊ะกับช่วงโปรโมชั่นนะจ๊ะทุกคน โอเคครับ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ